สนับสนุนโดย ต้อนรับโฉมใหม่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะคะ วันนี้จันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2557 พบกับดิฉันศิรนุชโรจนเสถียรและคุณอรดาเผ่าวิบูลย์นะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ ที่เราจะได้รับเกียรติจากผู้บริหารจากบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการวางแผนภาษี ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยในช่วงปลายปีแบบนี้ด้วยนะคะ ขอต้อนรับคุณรักชาติสุขพรผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาด สถาบันการเงินบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ ก็จะนำเสนอเรื่องดีๆมานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ใกล้สิ้นปีแล้ว
ครับ
บางคนนี่อาจจะลืมไปว่าเราก็ต้องเตรียมในเรื่องของการที่จะเสียภาษีด้วยนะคะ แต่ทีนี้การเสียภาษีเนี่ยบางคนที่วางแผนกับคนที่ไม่ได้วางแผนเนี่ยจะแตกต่างกันถูกต้องใช่ไหมคุณรักชาติคะ
ใช่ครับ
หลายคนยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเราถึงต้องวางแผนภาษีนะคะ ตรงนี้เรามาเริ่มกันเลยก่อนดีกว่าว่าการวางแผนภาษีมีความสำคัญแค่ไหนทำไมเราถึงต้องวางแผนกันล่ะคะ
ครับ ครับ ก็เริ่มต้นจากคนที่เริ่มทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีเงินได้พึงประเมินก็ต้องเสียภาษีตามกฎหมายถูกไหมฮะเมื่อเสียภาษีแล้วเนี่ยก็ที่เราต้องวางแผนเพราะว่าเราอาจจะต้องการเพื่อมาลดค่าใช้จ่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ต่างๆภาษีที่เราเสียไป
ค่ะ
เราจะได้คืนตามกฎหมายที่รัฐบาลกำหนดอย่างไร
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะนำเงินนั้นกลับมาเพื่อจะเอามาลงทุนหรือว่าเอามาออม
อืม
อย่างเงี้ยก็มันจะมีความจำเป็นต้องวางแผนหรือว่าเพื่อจะปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างถูกต้องเพราะบางทีเนี่ยเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสิ่งที่เรา
ค่ะ ค่ะ
เสียภาษีไปเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าดังนั้นการวางแผนภาษีก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราสามารถที่จะปฏิบัติได้อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเราเองมากครับ
ค่ะ เราทราบไปแล้วว่าทำไมถึงต้องวางแผนภาษี
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยการวางแผนภาษีที่ดีเนี่ยควรจะมีอะไรประกอบบ้างคะ
ดีครับ
เรื่องมันยาว
เรื่องมันยาวครับคือการวางแผนภาษีที่ดีเนี่ยปัญหาก็คือว่าข้อแรกก่อนเราก็ต้องรับทราบก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
เขาอนุญาตให้เราลดหย่อนค่าอะไรได้บ้าง
อืม ค่ะ
อันดับที่หนึ่งนะฮะแล้วตัวเราเองเนี่ยฐานภาษีเนี่ย
ค่ะ อยู่ที่เท่าไหร่
อยู่ที่เท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมฮะเพดานต่ำสุดตอนนี้มันก็ 5%
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่150,000 1 บาทนะฮะไปสูงไปก็ไปถึงเพดานที่
อืม
35% ที่มีรายได้4 ล้านใช่ฮะก็อันเนี้ยถ้าเรารู้ว่าเพดานภาษีเราอยู่ตรงไหนมันมีอะไรบ้างที่เข้าไปเกี่ยวกับการ
ค่ะ สูงสุด
ลดหย่อนได้
อืมการลดหย่อนต่างๆมีอะไรบ้างอะคะ
คร่าวๆนะครับผมสรุปมาคร่าวๆก็คือผู้มีเงินได้เนี่ยก็จะมีการลดหย่อนตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
30,000ภรรยา 30,000 อย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของบุตร
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเรื่องของบุตรเนี่ยถ้าปกติก็อนุญาตให้3คน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรามีคนหนึ่งก็ลดหย่อนได้คนหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าก็ปกติก็คนละ
ค่ะ
15,000ถ้าเรียนหนังสือในเมืองไทยก็เป็น 17,000 อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
อืม
บางคนก็ไม่ได้ไปสนใจด้วยแต่ว่าเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรจะสนใจเพราะว่าเป็นสิทธิ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าเอารายได้ของเราทั้งหมดเนี่ยมาแล้วก็ไอ้ตัวลดหย่อนเนี่ยก็คืออย่างที่คุณดรเรียนให้ทราบใช่ไหมคะ
ก็ว่าไป ว่าไปตามหมวดนะครับ
เลี้ยงดูบิดามารดาอะไรยังไงก็ว่าไป
ครับ ฮะ ลดหย่อนบิดามารดาของเราด้วย
ค่ะ
อย่างเงี้ย 30,000 แต่ว่าบิดามารดาต้องไม่มีรายได้ต้องอายุเกิน60 และมีรายได้ไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
30,000 อะไรเงี้ยต่อปีเงี้ยเราก็สามารถนำสิ่งเหล่านี้มาแล้วก็ลดหย่อนได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นอีกเช่น กู้ยืมเงิน
ค่ะ
ซื้อมาซื้อบ้านมาอะไรเงี้ยครับดอกเบี้ย
อืม
อ๋อค่ะ
เนี่ยก็สามารถนำมาลดหย่อนได้
ค่ะ
สักจะไปไม่เกิน100,000อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แต่ทีนี้มาใช้คำว่าบริหารภาษีเนี่ยนะคะคงไม่ใช่แบบว่าเรามาหักค่าลดหย่อนธรรมดามันก็ต้องมีเครื่องมือทางการเงินที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะบริหารได้ใช่ไหมคะตอนนี้เครื่องมือทางการเงินที่สามารถทำให้เราสามารถบริหารภาษีได้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับครับ คืออย่างนี้นะฮะเวลาเราพูดถึงค่าลดหย่อนธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั่วไปไม่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ยังจะการศึกษาบุตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคให้การศึกษาซึ่ง 2 เท่าหรือว่าสาธารณะหลังจากที่เราหักค่าลดหย่อนต่างๆแล้วทีนี้ถ้าเราจะบริหารภาษีจริงๆมันก็ต้องอาศัยเครื่องมือที่รัฐบาล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อนุญาตอีกอันนี้อันดับแรกเนี่ย ลูกจ้างทั่วๆไปที่ทำงานในองค์กรหรือว่ามนุษย์เงินเดือนก็อาจจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า
ค่ะ
Provident Fund
ค่ะ
ค่ะ
Provident Fund นี้ก็เอาไปลงทุนก็บางที่ก็อาจจะมีกำหนดไว้ว่า ชอบเสี่ยงน้อยก็ตราสารหนี้
ค่ะ
เสี่ยงกลางๆก็ผสมกัน mix ถ้าเกิดเสี่ยงมากๆก็ลงทุนในหุ้นทุนเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนี่ก็คืออันหนึ่งที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Provident Fund
ค่ะ
แต่ว่าบางคนก็บอกมันไม่พอ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะก็ไปซื้อ กองทุนรวมที่เรียกว่า RMF
ค่ะ
ที่ทำให้สำหรับ retire แต่ก็ต้องเข้าใจกฎเกณฑ์ว่าคุณต้องถือไม่ต่ำกว่า5ปีไม่ต่ำกว่าอายุ55ใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยฮะมันก็จะมีกฎเกณฑ์ขายก่อนก็มีปัญหาใช่แล้วลงทุนต่อเนื่องและปีเว้นปี
ค่ะ ค่ะ แล้วลงทุนต่อเนื่องด้วยหรือไม่ก็ปีเว้นปีไม่ต่ำกว่า5,000 อีก
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้
นะเยอะ
มันมีให้เราศึกษาเยอะแยะเลยนะฮะเข้าไปในเว็บที่เรียกว่า
ค่ะ
TSI ก็ได้อะไรก็ได้ทีนี้พอสิ่งเหล่านี้เราเริ่มลงทุนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นการ ออมลงทุนออมลงทุนใส่ลงไปเรื่อยๆใส่ลงไปเรื่อยๆจริงๆออมกับลงทุนนี่มันคนละประเด็นกันนะแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าเมื่อคุณใส่ไปเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นระยะเวลายาวพอสมควรเนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องของส่วนต่างของราคาที่เรียกว่าราคาหน่วยลงทุน NAV ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเราก็ได้ลดหย่อนภาษีตามฐาน
ค่ะ ค่ะ
ด้วย ก็ 2-3 เด้งนะฮะ
ค่ะ
อืม
สำหรับมนุษย์เงินเดือน
คือตรงนั้นเอามาลดหย่อนภาษีได้ใช่ไหมคะ
ได้
อืม
ใช่แล้วเงินที่ได้ถ้าเมื่อครบกฎเกณฑ์ตอนที่เราเกษียณแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครบกำหนดแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้เสียภาษี
อืม
อืม
แล้วก็มีอีกกองทุนหนึ่งที่รัฐบาลเปิดให้ ก็เรียกว่า
ค่ะ
LTF
ค่ะ
กองทุนหุ้นที่เป็นที่เราเป็นระยะยาวแต่ว่า
ค่ะ Long Term Equity Fund ค่ะ
ใช่ครับก็ต้องอันนี้ก็ต้อง5 ปีใส่เข้าไปแล้วต้องขายไม่ต่ำไม่
ค่ะ คือต้องถือไว้5ปีปฏิทิน
ห้ามขายก่อนห้ามขายก่อน 5 ปีปฏิทิน
ค่ะ
อืม
ก็อันนี้ก็คุณก็เลือกได้อีกอะว่าเสี่ยงมากหรือเสี่ยงน้อย
ค่ะ มันก็มีหลายแบบให้เราได้เลือก
ใช่เยอะ
อันนี้ขออนุญาตถามส่วนตัวนิดนึงได้ไหมคะ ในส่วนของผู้หญิงโสดในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มีค่อนข้างที่จะเยอะวงเล็บมากด้วย ไม่มีลูกด้วย ก็ไม่รู้จะลดหย่อนอะไรแต่อย่างดิฉันเนี่ยคุณ
อ่า
ค่ะ
พ่อคุณแม่ก็ไม่มีด้วย ไม่รู้จะลดหย่อนอะไรจริงๆ อย่างนี้คุณรักชาติมีคำแนะนำไหมคะ
ก็จริงๆคนที่บอกว่าไม่มีใครห่วงไม่จริงนะฮะ
ค่ะ
อย่างน้อยก็ต้องห่วงตัวเอง
ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วคนที่อยู่ด้วยตัวเองเนี่ยคนเดียวเนี่ย น่าห่วงนะครับเพราะว่าถึงเวลานั้นเราไม่ต้องดูแลใครแต่ก็ไม่มีใครดูแลเราอะ
อืม
อืม
พอไม่มีใครดูแลเราแล้วทำยังไงแล้วผู้หญิงในยุคนี้ตามสถิติเขาบอกว่าอายุยืนถึงต่อปัจจุบันก็78 อนาคต
ค่ะ ค่ะ
อืม
อาจจะ80กว่า
โอ้ค่ะ
คือสุดท้ายคือหลังเกษียณไปแล้วต้องมีชีวิตอยู่อีก20ปีสมมตินะฮะ20 ปีจะอยู่ยังไง
ค่ะ อืม
เพราะว่าข้อที่หนึ่งก็คือไม่มีใครดูแลต้องอย่างน้อยๆเงินไม่สำคัญที่สุดแต่ก็สำคัญมาก
ค่ะ
ก็ต้องมี
<laughs>
ใช่
ถูกไหมฮะแล้ว
สำคัญ
ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การวางแผนเรื่องภาษีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีเงินคืนจากภาษีเนี่ย
ค่ะ
แกก็สามารถเอาไปลงทุนต่อได้
อืม
นะครับถ้าไม่มีเวลาจริงๆที่จะไปดูแลดูซื้อหุ้นที่เราไม่มีความรู้
ค่ะ
ก็ซื้อกองทุนรวม
อื
อืมค่ะ
ม
แต่นอกจากกองทุนรวมกองทุนต่างๆนานาที่เมื่อกี้คุณรักชาติพูดมาแล้วเราลืมไปอันหนึ่งก็คือเรื่องของประกันเพราะจริงๆเนี่ยประกันเนี่ยสามารถที่จะนำมาลดหย่อนได้เช่นกันนะคะแต่ดิฉันก็เพิ่งมีความรู้เหมือนกันว่าตอนแรกนึกว่าประกันนำมาลดหย่อนได้เพียงแค่100,000
ครับ
บาทเป็นประกันชีวิต
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วค่ะได้ความรู้ใหม่ว่าประกันที่เป็นแบบบำนาญเนี่ยก็เอามารวมกับในกองที่เป็น
ครับ
RMF ได้นะคะ
ใช่
จุดเด่นตรงนี้เองค่ะคุณรักชาติคะเราจะมีการวางแผนภาษีโดยใช้ประกันได้ยังไงบ้างคะ
คืออันดับแรกก่อนนะครับ ประกันเนี่ยเขาก็มีข้อดี
ค่ะ
มากๆก็คือว่าหนึ่งประกันเดี๋ยวนี้มีหลายแบบ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นประเภทที่ สะสมทรัพย์ก็ได้
ค่ะ
นะฮะก็อาศัยที่คุณมีวินัยอาจจะไม่ได้ผลตอบแทนที่หวือหวาอะไรมากมายแต่ว่าก็การันตี
อ๋อ ค่ะ สำหรับคนไม่มีวินัยการเงินในฉันเนี่ยนะ
ก็ใช้ก็ใช้ได้จะได้การออมได้หรือบางคนที่เขาต้องการ
เก็บไม่เคยอยู่แต่อันนี้ทำได้
protect เรื่องของความเสี่ยงเนื่องจากเขาหารายได้แต่ไม่อยากจ่ายเบี้ยประกันเยอะก็จะมีแบบที่เรียกว่า
ค่ะ อืม
whole life whole life ก็คือตลอดชีพ
ค่ะ
นะครับก็หรือจะเป็นแบบเทอมที่ซื้อความคุ้มครองล้วนๆเลยนะครับและจ่ายเบี้ยน้อยๆ
อืม ค่ะ
อย่างนี้ก็มีหลายแบบแต่ว่ารัฐบาลก็บอกว่าถ้าคุณมี การมีแบบประกันที่มีความคุ้มครองยาวถึง10ปี
ค่ะ
คุณก็สามารถที่จะเอามาหักลดหย่อนภาษีได้
อ๋อ
100,000 บาท
คือต้อง10 ปีนะคะ
ความคุ้มครองนะฮะความคุ้มครอง
ความคุ้มครอง10 ปีเนี่ยหักได้ปีละ100,000
10ปีขึ้นไป 100,000 บาท
ใช่ไหมคะแค่นี้แล้วก็
ฮะ ฮะ แล้วก็มีแล้วต่อมารัฐบาลก็เพิ่มเติมให้อีกว่าต้องการส่งเสริมการออม
มีอีก ค่ะ ค่ะ
ว่าเพราะรู้ว่าคนต้องมีชีวิตหลังเกษียณ
ค่ะ
ก็รัฐบาลก็เลยบอกว่าเอางี้ ก็ให้อีก 200,000 แต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ไม่แต่ 200,000 นี่ไม่ใช่ว่าได้ทั้ง 200,000 นี่คือต้องไม่เกิน
ค่ะ
15% ของรายได้ต่อปีของคุณ
อืม
อืม
และเมื่อนำไปรวมกับ Provident Fund หรือกบขถ้าคุณมีหรืออะไรกองทุนชีพก็คุณก็ต้อง
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
ไม่เกิน 500,000 บาท
โอ้โหรายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะจริงๆอ่ะ
เยอะไหม
สุดท้ายนี้เลยจริงๆได้ไหมคะคุณรักชาติแนะนำคนที่มีความรู้แบบเบสิกอย่างดิฉันเนี่ยควรจะไปปรึกษาการวางแผนการทำภาษีกับใครดีอะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับคุณสามารถจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
คุณไปที่บริษัทผมเองก็ได้บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตเราก็มีที่ปรึกษาทางด้านการเงิน
ค่ะ ค่ะ
ที่มีความรู้ความสามารถเรื่องพวกนี้เลย
ค่ะ
ก็จะแนะนำคุณตั้งแต่เรื่องของการวางแผนภาษีการคุ้มครองความเสี่ยงการสร้างความมั่งคั่งอะไรก็แล้วแต่หรือคุณจะเดินไปที่ธนาคารกรุงเทพ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นพันธมิตรของบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตนี่นะครับก็มีพนักงานที่มีความรู้
ค่ะ
ที่จะช่วยคุณอธิบายเรื่องเหล่านี้ให้มีพึ่งวันนี้ผมว่าต้องพึ่งผู้รู้แล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่า product ทางการเงินมันหลากหลายมาก
ใช่ค่ะเยอะจริงๆค่ะ
แล้วเราก็ต้องการคนที่รู้จริงด้วยไม่ใช่เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราเองก็ซื้ออะไรไปที่เชื่อเขาเพราะเราก็ไม่มีเวลามาดูมาศึกษาก็ต้องพึ่งคนที่เขาเป็นมืออาชีพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วแต่ละ
ครับ
Product แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยคือเราต้องหาที่เหมาะกับเราแต่ละคนก็มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันบางคนโสดบางคนมีครอบครัวบางคนมีลูกบางคนไม่มีลูกอย่างนี้ Product ต่างๆเนี่ยเขาก็เอามาตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเดี๋ยวนี้เมื่อสมัยก่อนเนี่ย product แบบนี้ไม่มีแต่ตอนนี้เนี่ยproduct
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยเข้ามาหลากหลายมาก
ค่ะ
นักคณิตศาสตร์ก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นมาแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนี่ก็จะเหมาะกับ
ค่ะ
คนในช่วงวัยต่างๆกัน
ค่ะ
จุดประสงค์ในการทำแตกต่างกันด้วยการชำระเบี้ยประกันที่แตกต่างกันด้วยตามความเหมาะสม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับฉะนั้นบางทีอาจจะไม่มีเวลาลงลึก ในช่วงวันนี้แต่ผมว่าถ้าคิดว่าถ้าเรามีโอกาสได้คุยกันอีกก็
ค่ะ
อืม
อาจจะบอกว่ายกโจทย์ขึ้นมาว่าเราคนในวัยนี้ควรจะทำอย่างไรอย่างไรนะครับ
ค่ะ ดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้ขอถามเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันคือมาสรุปกันสักอีกรอบหนึ่งนะคะว่าตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่สามารถจะหักลดหย่อนภาษีได้นอกจากเรื่องของคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณสามีแล้วเนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์ทางการเงินก็คือเราแบ่งเป็น2กองได้ไหมคะอันแรกใน LTF อันนี้ให้เขาไปเลยคือเต็มที่คือ 500,000 ใช่ไหมคะอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้คุณรักชาติพูดเนี่ยนะคะก็คือตัวของ
ใช่ครับ
RMF นะคะถ้าเกิดเป็นบริษัทเอกชนก็จะเป็นตัว Provident Fund นะคะแต่ถ้าเป็นข้าราชการนี่ก็คือกบขรวมอยู่ในนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัว
ใช่ครับ
ประกันที่เป็นบำนาญอันนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
อยู่ตรงนี้ก้อนนี้คืออีก 500,000
ก้อนนี้ ใช่
แล้วก็ประกันต่างหากประกันชีวิตเนี่ยถ้าเกิดอายุเกิน10ปีขึ้นไปนะคะคืออายุความคุ้มครองเนี่ยก็ได้อีก100,000
อายุความคุ้มครอง ใช่
โอ้โหหลากหลายคุณแจนบวกกันนี่เป็นล้านกว่าแล้วนะคะ
หลากหลายจริงๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปคงจะต้องขอคำแนะนำดีที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ อืม เลือกไม่ถูก
ค่ะเพราะเป็นจริงๆก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันซึ่งอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรา
<laughs> ค่ะ
ครับ
กลับมาคุยกันเรื่องอะไรดีคะ
ก็เรื่องอาจจะคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้
อืมค่ะค่ะ
ดีมากๆเลย
ดีไหมฮะเพราะว่าใกล้ปลายปีแล้วหลายๆคนก็อาจจะอยากจะวางแผนเรื่องภาษีแล้ว
จะได้ซื้อกันถูก ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และจะซื้อประกันยังไงดีที่เหมาะสมหรือว่าอยากจะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำเรื่องกองทุนรวมที่มัน
อืม
เหมาะสมกับตัวเราอะไรอย่างนี้ฮะที่
ค่ะ ค่ะ
พอถึงปลายปีคุณก็จะสบายใจว่าคุณก็สามารถบริหารเรื่องแผนภาษี
บางคนยังเข้าใจอย่างนี้เลยค่ะว่าประกันสุขภาพมันลดหย่อนได้ นะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาคุยกันดีกว่าว่าผลิตภัณฑ์ไหนนะคะที่สามารถที่จะนำมาช่วยบริหารเงินแล้วก็
<laughs> ครับ ได้ครับ
ค่ะ
บริหารภาษีได้
ยินดีครับยินดีครับ
นะคะเจอกันทุกวันจันทร์เลยดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ต้องวางแผนของเราให้ดีภาษีเป็นเรื่อ่งที่หนีไม่ได้จริงๆ
ใช
อ่า
หลีกเลี่ยงก็ไม่ได้จริงๆนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณรักชาติสุขพรผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดสถาบันการเงินบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะขอบพระคุณ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตาม Business Watch กับ Tech on Time ค่ะ
เพิ่มอภิสิทธิ์ให้คุณมากขึ้น บัตรเครดิตกรุงศรี Exclusive Signature ยกระดับอภิสิทธิ์ความสุข
ครั้งเดียวได้ทั้ง